จะให้ดูเรือเขาจริงๆเขาขยับเรือออกแล้ว นี่เรือจะแบบ อย่างกับแบบ อะไรนะ ห้องเช่าอะที่เราแบบเวลาเราไปเที่ยวตากอากาศอะก็จะเป็น มีที่นั่งเป็นระเบียง แล้วก็แบบข้างล่างเป็น ข้างล่างเป็นห้องนอน อืมอันนี้ก็เป็นระเบียง แล้วก็แบบระเบียงเหมือนแบบสมมติเราเช่าสองสอง สองห้องเหรอ แขกแขกเป็นโรงแรมคนละห้องคนละห้องข้างบนเป็นสระว่ายน้ำอย่างเงี้ย อ่าดูเรือลำใหญ่มากอย่างกับทาวน์เฮาส์ เออเหมือนโรงแรมเหมือนตึกโรงแรม หัวเรืออยู่ทางโน้นน่ะ ตะกี้เห็นกัปตันเรือมาโบกมือด้วยอันนี้ห้องน่าจะเป็นห้องแบบห้องอาหารใหญ่ๆกัปตันหายไปไหนแล้ว เออ ชื่อเรือ ลืมอ่านอามัน อามาเนียอะไรเนี่ยแหละ มองไม่เห็นแล้วอะ เนี่ยประมาณนี้ ใครตาดีอ่านเอาเองฟรึบ ออกไปแล้วเรือออกไปแล้วบายบาย จีจี้ ว่ายน้ำใหญ่เลยตีน้ำตีน้ำ ไปแล้วเรือไปแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ dreiländereck อะไรนะ เด็กเคอร์ เป็นเป็นชายแดนสวิสที่อยู่ติดกับฝรั่งเศสแล้วก็เยอรมัน ตรงที่เรามาก็คือมาทาง Basel
อันนี้ฝรั่งเศสอันนี้เยอรมัน
อันฝั่งที่ที่ดินฝั่งนู้นเป็นฝั่งฝรั่งเศส แล้วก็
ตรงไหนนะ
ที่ดินทางนู้นเป็นเยอรมัน
อืม
อ่าเนี่ยมีน้ำกั้นอยู่ แล้วก็ โอเค เดี๋ยวเราดูเรือออกอุ้ยนี่เรือสวิส ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่เลย ออกไปแล้วนี่ออกห่างจากเราเลยตอนแรกเราเดินมานี่คือแบบเรือชิดเราเลย
แต่เขาจะกลับเรือนะ
แล้วเขาจะกลับเรือ เนี่ย เขาดึงทุ่นขึ้น อ๋ออ่าถ้าอย่างนี้แสดงว่าคนขับเรืออยู่ตรงนี้อ่ะใช่ปะ
ข้างบนนู่น
อยู่ทางนู้นเหรออ๋ออ๋ออ๋ออยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นคนขับเรืออยู่บนหัวตรงนั้น
เมื่อกี้อยู่ตรง เขาต้องกลับเรือ
อืม เจ๊ ไม่รู้ค่าค่าค่านั่งเดินทางเท่าไหร่เนาะ เดินทางไปถึงไหนไม่รู้แฮะ
เป็น เป็นพันแล้วนะ
เออ
แล้วแต่กี่วัน
เออ
อยู่นู่นก็มีอันหนึ่งนั่นลงฟรองเซเห็นไหมสีขาวีนั่น
ทางนู้นก็ม ทางนู้นจอดอยู่ที่ฝรั่งเศส เป็นเรือฝรั่งเศส ลำนั้น เรือฝรั่งเศสเปล่าไม่รู้แต่ว่าจอดอยู่ฝั่งที่ดินฝรั่งเศส มีสะพาน สะพานข้าม ข้ามระหว่างประเทศเยอรมันกับฝรั่งเศส อืม จะกลับเรือตรงกลางน้ำลึกๆตรงนู้นเหรอคะ น่าชื่ออามาเวนิต้า เรือลำนี้ แน่อามาเวนิต้า นี่ไง นี่ไง เป็นแบบ ดิสโก้ในเรือ โรงอาหารห้องประชุม อืม อามาเวนิต้า ทั้งลำเลยหายไปเลยจ้ะ ตรงนี้โล่งเลย แสดงว่าใช้พื้นที่แบบท่าเทียบเรือเยอะใหญ่นะ คงจะจองตรงนี้ไว้แหละเป็นประจำ อืม ตอนนี้เราอยู่ที่ อ่านไม่ออก ขออีกที อะไร ไดร ไดรแลนเดค
Dreiländereck.
ไดรแลนเดอร์เอค
Freeland Corner.
เป็น Freeland Corner ไดรแลนเดอร์เอค อ่า Ecke ก็คือมุมนั่นเอง ใช่ใช่ใช่